โค้ชหว้าพารวยด้วยพลังจิตใต้สำนึกนะลูกใครเจอโค้ชหว้าจะต้องได้ใช้พลังจิตใต้สำนึกของตัวเองเพื่อรวยเท่านั้น ไม่ได้ใช้พลังจิตใต้สำนึกเพื่อละเพื่อวางเพื่อสลัดทิ้งถึงความร่ำรวยนะคะใครเจอโค้ชหว้าคนนั้นรวยขึ้นทุกคนค่ะ ช่วยพิมพ์คำนี้มาตอกย้ำความเชื่อโค้ชหน่อยได้ไหมคะลูกและเนี่ยคือความเชื่อที่โค้ชใส่เข้าไปให้ตัวเองใครเจอโค้ชหว้าคนนั้นรวยขึ้นทุกคนค่ะ ใครเจอโค้ชคนนั้นได้รับพลังใครเจอโค้ชคนนั้นรวยขึ้นแล้วนี่ก็คือสิ่งที่โค้ชสั่งจิตตัวเองโปรแกรมจิตตัวเองรวมถึงเป็นความเชื่อลึกๆของตัวเองแล้วโค้ชหว้าก็ใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆลูก ใครเจอโค้ชหว้ารวยขึ้นทุกคนนะคะ 1,000,000% confirm เจอในโพสต์เจอในไลฟ์เจอในคลิปชีวิตเปลี่ยนทุกคน เพราะโค้ชได้สั่ง คำสั่งอย่างทรงพลังมั่งคั่งเหลือเฟือเข้าไปในทุกคลิปทุกโพสต์ทุกไลฟ์ของโค้ชหว้าหน้านี้ใครเจอได้รับพลังหน้านี้ใครเจอรวยขึ้นค่ะ ลูกเห็นปะความเชื่อมันเบอร์แรงแบบนั้นขนาดนั้นเลยและเมื่อทุกคนมาดูมาเจอโค้ชหว้าทุกคนก็จะรวยขึ้นจริงๆ เพราะโลกนี้เป็นแค่นี้เลยเป็นกฎแห่งความเชื่อ และถ้าเกิดฝั่งนั้นรับเอาฝั่งนี้ให้ฝั่งนี้ตั้งใจให้อยู่แล้วแล้วฝั่งนั้นรับเอาดอกไม้บานค่ะ แต่ถ้าฝั่งนี้ให้แล้วฝั่งนั้นปัดทิ้งก็จะไม่ได้ลงเมล็ดพันธุ์นั้นลงไปเห็นไหมว่าความเชื่อเป็นแบบนี้คราวนี้หนูต้องเป็นคนตัดสินใจ เลือกชุดความเชื่อ